อื้อหือ เจี๊ยบ พิจิตตรา อดีตแซ่บมาก อวดอกตุ้มถ่ายแบบรัวๆเลยทีเดียวค่ะ พูดถึงอย่างมากค่ะสำหรับดาราสาวดังเจี๊ยบ พิจิตตราที่เราจะเห็นว่าเธอนั้นเป็นสาวผู้เรียบร้อยสุดๆ พูดน้อยแต่ตลกมาก เรียบร้อย รอยยิ้มและเสียงหัวเราะจากผู้คนได้ดีกันเลยทีเดียวค่ะ นอกจากนี้เธอก็ถูกพูดถึงทางด้านการแต่งตัวที่ไม่ต้องโชว์มาก ก็สวยและแซ่บเบาๆในเวลาเดียวกัน ซึ่งวันนี้ค่ะเราจะพาทุกคนไปส่องภาพในอดีตของสาวเจี๊ยบกันค่ะ ที่อดีตของเธอนั้นเคยนุ่งบิกินี่ตัวจิ๋วถ่ายแบบสุดเซ็กซี่บอกเลยค่ะ ว่าใครได้เห็นเป็นต้องตะลึงอย่างแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นยังไงนั้นไปติดตามชมภาพกันได้เลยค่ะ